รัฐบาลชุดนี้เนี่ยกำลังจะอาศัย engine เนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาตินะกระทรวงสาธารณสุขต้องเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจสุขภาพ 9 segment ของเรื่องเศรษฐกิจสุขภาพก็คือ
ครับ
ATMP ทำการเคาะระฆังไปแล้ว
ฮะ
เมื่อประมาณเดือนมีนาคม แล้วก็ชวนมหาลัยต่างๆมาเซ็น
ครับ
MOU เพื่อทำ ATMP กัน ที่ต้องทำเพราะว่าอยากจะมีการทำวิจัยที่เป็นมาตรฐาน ความเป็นมา sandbox ก็คือว่า
ครับ
เรารู้ว่า ATMP เนี่ยมันปลอดภัย
อ่า
เรารู้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีกฎหมายเรียกว่า Safety Act
ความปลอดภัย
เขาไม่ได้ให้ ATMP เป็นยานะ
ฮะเขาต้องยังไงฮะ
เขาให้เป็น ATMP เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ใช้กับคนไข้ได้ ผ่านกฎหมาย Safety Act ที่สั้นมาก ไม่ต้องวิจัยเยอะแยะเลย
อืม
เพราะรู้ว่าปลอดภัยแล้ว เพราะเอาเซลล์ตัวเองมาฉีดให้ตัวเอง
ฮะ
แต่ต้องมีกรรมการมาดูแล
อ๋อเข้าใจ
เรื่อง dosage
ฮะ
ทำไมคนนี้10 ล้านคนนี้2ล้านเซลล์คนนี้1 ล้านเซลล์
ครับ
มีตั้งแต่ low risk ถึง medium risk high risk แล้วมีกรรมการกำกับ
High risk อ่า ในบุคคลนั้น
แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็น ATMP ภายใต้กฎหมายเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิภาพ
น่าสนใจ